สบายดีสบายดีตอนเช้าละกันพี่น้องกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของไปส่งบ่าวน้ำพี่น้องก่อนอื่น เอาเห็ดมาฝากคุณแม่ก่อนพี่น้อง เอออันนี้คือเห็ดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เอา น้ำ เอาจะไป อันนี้เห็ดเผาะนะ เห็ดเผาะสองถุง อันนี้เห็ดปวก หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ เห็ดของนอนนี่ไม่เอา เล็กๆน้อยๆนี่เราเอาไว้เองเนาะ สาม สี่ อันนี้เห็ด ไม่ได้ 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 นี่พอดีเต็ม โอเค พวกเห็ดปวก อันนี้เอาไว้ ปวก โอ้โหโอ้โหเย็นดีเย็นดี ครับ
ครับครับครับไม่บอกนะเยอะหนึ่งสองสาม ไม่บอกสามคงง่ายสี่คงน้อยพอ คงหาคงดูมา หนึ่งสองสามสี่หาหน่อย หนึ่งข้อแย่
เต็มเต็มติ๊กอยู่ได้พี่น้อง
เช็คถุงก่อน
นี่ปวกนะ
สบายดีจ้า
เห็ดปวกนะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถุงนี่
อืม
อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งตับเต่า
ยังจะถุงเลย
อันนี้เห็ด
บอยรวมยังถุง
ฮะ
โอ้
นี่น่าจะเป็นเห็ดไข่
นี่ตัวจุ่มน้ำหลังเลย
ใช่ อ้าวเห็ดตัวก้อนตัวน้ำหลังเอาลงแหละ
นี่ตัวมาเมื่อวานเมื่อชื่อ
นี่นี่ยังหนึ่ง
ยังสี่ห้าถุง
สองสาม สี่หาธงก็สี่ธงสี่ธงหาธงพอบอ เต็มติ๊กเลยเนาะ โอ้ยเบียดเนาะ เตรียมของมาให้กันเลยเนาะ อันนี้ของ ที่ได้ของเมื่อบ่ จะลง
ไปซื้อเพื่อสั้น
จะลงเบิดบ่
เป็นแบบ ไปเสือไว้ จะลงเลยก่อนเลย
อันนี้คือชุดพี่อาร์มี่เด้อ เพื่อเสียเมื่อไว้ใส่เกี่ยวขาวใช่ไหม ที่บังคับเลย
มันก็ติดว่า
โอ้ยแสดงว่าของ อ่อนเละๆอยู่ ได้เฮ็ดเต็มกระติกมาฝากคุณแม่เนาะ เมื่อคืนนี้นอนดึกตากอะไรที่ตุกๆในจังหน่อย ตีหนึ่ง ตื่นมาอีกทีตีห้า ห้องฉัน ลองเขาจอดทับเด้อ ไปเดี๋ยวเราไปส่งบ่อน้ำกันพี่น้อง มีทั้งกระติกมีทั้งชุดมีทั้งอิหยังของเพิ่น ก็คือว่าใส่ตัวนี้มือเฮ้ย เอาไปใส่นี่ บ่ หาหลอกเพื่อนกับพี่น้องเอ้ย รวมน้ำเด้อ
ว้าวบรรยากาศตอนเช้าเช้า ตะเวนก็คืนพอแห้งพี่น้อง
ไปกันเลย
คันแม่นคันแม่นมาลุกมาแต่เช้าแบบเช้ากว่านี้หั้นนะนะหมอมันสิตกคือกันกับมื้อเจ้าไปส่งข้อยรอบแรกอะนะ สบายดีเด้อทุกคนกำลังสิเดินทางออกเข้าในเมืองเนาะเพื่อที่จะไปนั่งรถโดยสารลงสวรรค์ ขึ้นสวรรค์เนาะเออ
เดี๋ยวก่อน
ๆติดในบ้านข้อยก็ไม่ได้ ท่ามกลางข้าว
ไปก่อนเราจำน้ำ เดี๋ยวไปตื้อ
คนละท่าทางเลยเข้ากันแล้ว
เอางามพี่น้องหลังจากตกลีนไป อาทิตย์หนึงเขางามงาม เกี่ยวกุ้งเกี่ยวกอก
เข้าอันแม่น้องเติ้นนี่ เรื่องแล้วแม่น้องเติ้นนี่ บัวอยากได้ดอกบัวอยากได้ดอกนั้น
แต่ก็ลงเอา
มีแต่ไก่ป่านี่ก็ดิ ใส่ โทรศัพท์ตกปุ้มลง โอ้ย
กลับบ้านอีกกี่วันคะ
ฉันจะกลับบ้านสักสองเดือน
กลับความงาม เออได้อยู่เนาะ
รถมารถมา รถใหญ่มาในโค้งเลย
อุ่นดาว หนูไม่ได้เอาหมวกมาบอก
โอ้ นอนเดึกจากตู้เมื่อคืน เดี๋ยวทุกคนเอ้ยจำนี้ก่อน สะท้อนแสดง นางเฮ็ดมันอยู่อยู่ มอกลงแล้วก็สิเบิดฝนแล้วล่ะ คือหนทางที่จะไปครับ กระติบก็ตั้งกลางได้อยู่ ตั้งเป็นบ้านนั่นแหละ น้ำหมอกกำลังตก
ตอนนี้ฮอดปากซองแล้วพี่น้อง บ่าวน้ำเพิ่นกำลังซื้อเครื่อง ซื้อน้ำ ซื้อ จะคือบ่ซื้อเอานม มากิน รถเพิ่นออกจักโมง ขึ้นรถแล้ว ปากซองสวรรค์พี่น้อง พู้นแหล้ว เพิ่นเอาเครื่องเพิ่นไว้ เตรียมสิออกพี่น้อง ตอนนี้จักโมง บ่
มันจะมองเลยเนี่ย
จักมัน ป๊าด เจ็ดโมงตรงตอนนี้
เจ็ด
เจ็ดโมงตรง แล้วรถเพิ่นกำลังสิออกพี่น้อง มาส่งเพิ่นแต่เช้าเช้า มาตั้งแต่หกโมงเช้า ตอนนี้เจ็ดโมง เดี๋ยวเราก็สิท่าเบิ่งว่าร้านเขาเจ้าเปิดสิไหม หาซื้อเครื่อง ไปหาซื้อบัตรเติมเงิน ฮะ บ่ บ่ขายส่งดอก พู้น ข้างห้างแม่วอน หน้ามันแยะ หมวกก็บ่เอา ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ติดตามเบิ่งบ่าวน้ำเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเมือเกี่ยวข้าว ว่า สิเกี่ยวข้าวใส่เรือ หรือว่าแนวใด จั่งแม่นว่าฝุ่นเดะ พู้ แดดเกิน ออกแล้ว ออกแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปหาซื้อ เอ่อ บัตรเติมเงิน รถออกแล้ว ไปเดี๋ยวเราก็จะได้กลับแล้วทุกคน